นะครับ ไม่รู้จักเก็บอดออมนะครับไม่รู้จักเก็บไม่รู้จักอดออมแล้วก็ทำตัวเวอร์เกินเหตุนะครับเห็นไหมว่าเขาเรียกว่าทำตัวอวดรวยนะครับ ขี่ม้าแข่งตะวันนะครับถ้าเป็นคนทางเหนือก็เรียก ขี่ม้าแข่งตะวันนะครับมันไม่ทันหรอกนะครับเราจะไปเนี่ยทำตัวเหมือนคนรวยเขาเนี่ยมันไม่ได้นะครับคนที่เขารวยนะครับพื้นฐานของเขาเนี่ยนะครับมันดีกว่านะครับมันดีกว่าบางทีพื้นฐานเข้ามาดีกว่าอยู่แล้วนะครับนะเห็นเขามีรถเราก็จะมีรถเนี่ยบางทีมันนะครับเห็นเขามีป้ายแดงเราก็ซื้อป้ายแดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ใช่นะครับนะเขามีป้ายแดงเราก็ซื้อรถเก่าเข้ามาขี่ก็ได้นะครับไปได้ทุกที่นะครับนะ นะครับขอให้ในกระเป๋ามีตังก็พอนะครับเห็นไหม มีตังก็พอนะครับนะ ไปขี่รถนะเดี๋ยวก็เด้อก็เดี๋ยวซื้อนะครับบ้านนอกดาวเงินหลังหนึ่งนะไปเลยไปเลยนะครับลุงแดงนะครับนะจะซื้อบ้านนอกดาวให้ตานะครับ เอาแล้วล่ะครับงานนี้ยุ่งแล้วครับลุงแดงโมโหแล้วนะครับว่า นะครับลุงบางคนยอกมา2 เป๊กนะครับนะครับอย่าบอกมอกมันนะครับเงินเดือนเกือบแสนแต่ไม่มีฝาบ้านนะครับใครเชื่อนะครับก็เกิดลูกเป็นควายนะครับนะครับก็คือตอนนี้นะครับเงินเขาไม่รู้มันมาจากไหนมันเยอะเกินนะครับเขาก็จะบอกว่าเงินเนี่ยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเงินเดือนเขาได้เดือนเนี่ยเป็น 40,000 50,000 นะครับ <coughs> ลุงอย่ารังแกยุง <laughs> นะครับนะขึ้นเสียงฟ้าใสนะครับ นะเขาก็พูดเขาพูดแบบว่าตอนนี้เงินเขามันเยอะแล้วไงนะครับเงินเขามันเยอะแล้ว FC ที่ไปสนับสนุนเนี่ยก็กลายเป็นคนจนหมดแล้วเห็นไหมล่ะ อีนางเถิกออกมาสอนนะครับอย่าไปสอนมันนะ FC เนี่ยกับลุง FC ของเขานะครับที่เข้าไปดูนะครับอย่าไปสอนนะครับ เดี๋ยวตอบกลับนะครับ พวกเงินเมื่อมึงเนี่ยหาเงินมาทั้งชาตินะครับถามว่ามีบ้านมีรถเหมือนกูไหมนะครับเห็นไหมล่ะ นะครับ เขาก็จะบอกว่ากูนะครับหาเงินมาเป็นตั้งนานแล้วกูได้เงินเดือน 40,000 50,000 พวกมึงอย่ามาสอนกูนะครับเอาตัวพวกมึงให้รอดก่อนเนี่ยมันจะพูดอย่างนี้ นะครับทุกคนก็จะพูดอย่างนี้ นะครับเห็นไหมช่องของเขาอ่ะเมื่อก่อนอ่ะช่องนะครับช่องที่ไปอยู่นั่นนะช่องอะไร DIY เนี่ย DIY เนี่ยช่องใครไม่รู้นะครับ DIY นี่แหละเมื่อก่อนเนี่ยนะครับออกมาใหม่ๆนะครับไปติดข่าวของจำเลยนะครับเห็นไหมเขาดีอกดีใจมากนะครับเขาเย็บผ้านะครับเขาดีใจมากนะครับได้เงินงวดแรกเนี่ยนะครับตอนนั้นนะครับเนาะทำได้สักพักเนี่ยได้งวดแรกนะครับประมาณ 3,000 กว่านี่แหละนะครับประมาณ 3,000 กว่านะครับคนติดตาม นะครับเพิ่งได้นะครับเขาเรียกว่ารหัสพินนะครับรหัสพินครั้งแรกนะครับดีใจชิบหายนะครับเอาไปเอามานะครับเดี๋ยวนี้คนติดตามเป็นเกือบแสนแล้วนะครับเป็นแสนแล้วมั้งช่อง DIY อะไรนะครับพอเขาพูดลุงมงคลเข้าไปดูแล้วไลฟ์สดเขาบอกว่าก่อนที่จะมาอยู่บ้านจำเลยทั้งสองนี่นะครับเขาบอกว่ามี FC ติดตามมาแล้ว 60,000 กว่าคน นะครับ นะมี FC ติดตามมาแล้ว 60,000 กว่าคนเนี่ยอยากเอาถีบหน้าแม่งจังเลยนะครับลุงมงคลจำได้ทุกคนนะครับ เห็นไหม FC ที่เข้ามาอยู่ตั้งแต่คนแรกคนไหนลุงมงคลติดตามทุกคน เก็บข้อมูลไว้หมดทุกคนนะครับแล้วไปหลอกนะครับพอได้ดิบได้ดีแล้วบอกว่ามี FC ติดตามมา 60,000 กว่าคนแล้วนะครับตอนนะครับประมาณเดือน2เดือนแรกที่มึงมาเข้ามานะครับอยู่นะครับเข้ามาทำอ่ะ YouTube อ่ะที่บ้านจำเลยนะครับมึงดีใจมากนะครับ นะครับช่อง DIY นะครับมึงดีใจมากนะครับ ที่ได้รหัสพินนี่นะ มันบอกว่าทำมาตั้งนานแล้วนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการเย็บผ้าเนี่ยนะครับการเย็บผ้าสอนเย็บผ้าอะไรพวกนี้นะครับเห็นไหมล่ะ แต่เพิ่งมาได้นะครับรหัสพินนะครับดีใจมากนะครับเป็นครั้งแรกถึงแม้จะมันจะเป็นเงินน้อยนะครับได้ 3,000 กว่ามั้งนะครับ ถึงแม้จะเป็นเงินน้อยแต่เขาก็ภูมิใจมากนะครับที่มาได้ทำข่าวกับเกี่ยวของจำเลยเนี่ยนะครับนะครับ แหมนะครับหาว่ามี FC ติดตามมา 60,000 70,000 อยากเอาส้นตีนถีบยอดคางมันจังเลยนะครับจริงๆนะครับ ลุงๆนะครับ เงินเนี่ยเดี๋ยวก็หมด FC ไม่มีใครโอนให้แล้วนะครับวันเกิดไม่มี FC นะครับไปงานมันเลยนะครับนะขนาดคนในละแวกนั้นเขาก็ไม่ไปแล้วนะครับเมื่อก่อนคนในละแวกนั้นก็เยอะนะครับอย่างน้อยมันก็ต้องเหมารถกันไปอ่ะนะครับเอารถตรงรถตู้ไปกันนะครับ นะครับไม่มีใครไปอย่างน้อยไปมันก็ห่างๆกันอะไรอย่างนี้นะครับข้างใครขนาดนั้นกลัวตายอะไรนะครับเห็นไหมล่ะ นะครับสรุปแล้วไม่ไปน่าจะห่างแล้วนะครับ FC น่าจะน้อยลงแล้วนะครับ คนในละแวกนั้นเนี่ยก็ดูที่เขาไป